สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ การหารเศษส่วนของเรานะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องการหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนค่ะ เราไปดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลย ที่หนึ่งนะคะ3ส่วน5หารด้วย5ส่วน3ค่ะ วิธีทำนะคะ อย่างที่เราทำมาแล้วมันเหมือนกับการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับ หรือการหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนเลยนะคะ นั่นก็คือตัวตั้งคงเดิม แล้วก็เปลี่ยนจากหารเป็นคูณ แล้วก็เอาส่วนกลับมันมาคูณค่ะ นั่นก็คือ3ส่วน5นะคะ คูณด้วย3ส่วน5ค่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับ9ส่วน25ค่ะ ดังนั้นตัวอย่างที่1ข้อนี้นะคะ3ส่วน5หารด้วย5ส่วน3มีค่าเท่ากับ9ส่วน25ค่ะเราได้แล้วใช่ไหมคะ1ตัวอย่างเราไปดูตัวอย่างที่2กันเลยค่ะ ที่2นะคะ7ส่วน12หารด้วย4ส่วน5ค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ตัวตั้งคงเดิมค่ะ ตัวตั้งคงเดิม เปลี่ยนจากหารเป็นคูณแล้วก็คูณด้วยส่วนกลับของตัวหารค่ะ นั่นก็จะเป็น7ส่วน12คูณด้วย5ส่วน4ค่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับ35ส่วน48ค่ะ ข้อนี้นะคะก็จะตอบเป็น7ส่วน12หารด้วย4ส่วน5เท่ากับ35ส่วน48ค่ะ และตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้นะคะ ตัวอย่างที่3ค่ะ ไปเลย9ส่วน5หารด้วย7ส่วน4ค่ะ ก็จะเป็น เหมือนเดิมเลยค่ะ ตัวตั้งคงเดิม เปลี่ยนจากหารเป็นคูณ แล้วก็เอาส่วนกลับของตัวหารนะคะ มาคูณค่ะ ก็จะได้เป็น9ส่วน5คูณ4ส่วน7ค่ะ ก็จะได้เป็น9คูณ4ส่วนด้วย5คูณ7ค่ะ ก็จะได้เป็น36ส่วน35เห็นไหมคะ ข้อนี้เป็นอะไรคะ เป็นเศษเกิน เป็นเศษเกินเราจะตอบแบบนี้เลยก็ได้ หรือเราจะทำให้มันเป็นจำนวนคะ อย่างที่คุณครูเคยบอกในคาบนะคะ เราก็จะทำเป็นจำนวนคะ โดยการที่เอา36ตั้งหารด้วย35ก็จะมีค่าเท่ากับ1เศษ1ส่วน36ค่ะ ข้อนี้ก็จะตอบ9หาร9ส่วน5หารด้วย7ส่วน4มีค่าเท่ากับ1เศษ1ส่วน35ค่ะสำหรับข้อตัวอย่างที่คุณครูให้ทำให้ดูนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างในหน้าที่36 37ค่ะ คุณครูทำให้เหมือนเดิมค่ะ3ข้อ3ข้อเหมือนเดิม แล้วเหลือกี่ข้อคะ เหลือ5ข้อ และนักเรียนก็ทำมาส่งคุณครูนะคะจำนวน5ข้อค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เรียนให้สนุกนะคะ เด็กๆ